กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะรถกระบะไฟตาสองชั้นนะคะ รถกระบะสี่ประตูมือเดียวป้ายแดงค่ะ Chevrolet Colorado Double Cab เกียร์ธรรมดานะคะ เป็นรถกระบะปี ศูนย์หก สี่ประตูค่ะ คนใช้คนเดียวตลอดดูแลรักษาเป็นอย่างดีค่ะ เป็นรถกระบะเครื่องดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ มีเทอร์โบด้วยค่ะ เครื่อง Common Rail Intercooler นะคะ รถสภาพสวยตลอดทั้งคันเลยค่ะ เบาะนี่อย่างงามเลยค่ะทุกท่าน ไม่มีรอยขาด หน้าปัดคอนโทรลสวยครบทุกมุมมอง ฝาปิดกระท้าย <laughs> ฝาปิดกระบะท้าย TOP UP ป้องกันน้ำ กันฝน กันฝุ่น มีระบบล็อก เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ดีค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะคะ พร้อมใช้งานกันได้สบาย บอดี้สวยเดิมๆตลอดทั้งคันค่ะ ไม่เคยมีอุบัติเหตุ ไม่เคยจมน้ำด้วยนะคะ ตะเข็บเม็ดอาร์คก็มาแบบสไตล์เดิมๆตลอดทั้งคันเลยค่ะ รถสวยสมบูรณ์แบบตอบโจทย์แห่งการตามหาของท่าน คันนี้ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารพร้อมโอน เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะคะ ถือว่าไม่เยอะนะคะสำหรับรถอายุขนาดนี้ สภาพดีมาก สวยขนาดนี้สนใจดูรถที่เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีค่ะ ไม่สะดวกเดินทางไปรับรถวิดีโอคอลเพื่อชมรถ และให้ไปส่งได้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ มีบริการขับส่งทั่วไทยค่ะ สนใจติดต่อกันได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ